สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เพื่อนๆมาค่ะกินข้าวแลงกัน ตอนนี้จะทุ่มแล้วเนาะค่ะหนาวหน้าแต่ว่ายายอ้อยอยู่ในบ้านก็ใส่เสื้อแขนสั้นอยู่จ้ะ
อืม
ต้ม ปลาค่อหรือปลาซ่อนเนาะเห็นบ่เนาะกินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะมันก็เลยมืดๆเลย
ต้มปลาค่อใหญ่ครับ
ปลาค่อใหญ่นี่ล่ะเดี๋ยวอ้อยตักให้เบิ่งก่อนนี่ล่ะจ้ะ นี่ต้มปลาค่อปลาค่อใหญ่หรือปลาซ่อน ปลาซ่อนหนาวอะฮะ
ปลาช่อนโตปลาช่อนหน้าอะไรล่ะปลาหน้า
จ้ะ จ้ะเพื่อนๆกินข้าวแล้วก็ตำมะฮุงตะพบ
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุงตะพบจ้ะใส่มะกอก
อันนี้ก็
อันนี้ก็ ลาบหมูลูกชายค่ะมาจ้ะเพื่อนๆกินข้าวแลงกัน
ผักกาดขาว
ใส่กะละมังมาเลยจ้ะ
ใส่กะละมังมาเลยครับ
ติบข้าวกับคนละติบจ้ะ
ถ้าเธอกินบ่สุภาพก็อย่าสิว่ากันเด้อครับเด้อ
เด้อค่ะกินข้าวต้มปลา ค่อจ้ะ เห็นบ่น้อจ้ะ เดี๋ยวอ้อยขออันนั่นจังน้อยก่อนจ้ะ แป้งก็อาจสิบ่พอนะจ๊ะ <laughs> แสงก็อาจสิบ่พอไปได้เลยจ้ะ ก็ต้องมัดไฟใส่เส้าแล้วซองมากัน ปลาค่อตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ อันนี้ห้อยตะพบ <laughs> อันนี้ห้อยใหญ่อ้อยจ้ะ เพราะของใหญ่อ้อยบ่มีพริกเนาะค่ะเนาะ บ้านยายอ้อยหนาวแห้งๆจ้ะแต่ว่ายายอ้อยอยู่ในบ้านนะคะเนาะ อยู่ในบ้านก็เลยส่งอุ่นๆนี่ <laughs> ใส่เสื้อกันสั้นได้ แต่ว่าออกประตูบ้านก็ต้องน่าจะออกไปนอก ออกไปนอกบ้านอันเรืออันนอกเนี่ยนั่นเนาะค่ะ ออกไปไหนเนี่ยก็นอกเฮียน <laughs> ก็อีหนาว วันนี้ก็ลาบหมู ชิมตำส้มมันกระพบเหมือนกัน เผ็ด แล้วเขาหกคือกินเผ็ดแหละ
มาครับมากินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ ต้มปลาค่อใหญ่
ค่อยเป่าให้หน่อย
เอา
ค่อยๆ ไปแล้วไปแล้ว
เป่า
อ๋อ
<laughs> เป่า มันเป็นเป่าของแท้ นี่แหละครับกินไปก็ยอกันไปนะผู้เฒ่ายอกัน มันฮ้อนเลยครับนี่ สดน้ำจุ่มฮ้อนยามหนาว
ต้มปลาเสาไม้เนาะค่ะเนาะ ต้มปลาสดร้อนๆอากาศหนาวๆ
นี่คือตอนปลาแดกเลยครับนี่ ผมก็สิจีกแล้วบาดนี้ ของมัก
แต่หกกี้กันตอนปลาร้าจ้ะตอนปลาแดก
โอ้ย
แต่หกก็แอบเป็นมืดๆเด้อจ้ะ
ปลาแดก
ดำบ่พอยังใส่เสื้อสีดำอีก <laughs> ติบข้าวก็กินคนละติบจ้ะ <laughs> เวลาอันจกปันข้าวยังบ่กี้กัน นี่ตอนปลาจ้ะเห็นบ่เพื่อนๆ แต่พบบ่ทันได้ไปค่ายเล็กเด้อจ้ะเพื่อนๆ <laughs> จะอีได้ไปบ่ไปจะอีได้ไปค่ายบ่ฮู้เนาะจ้ะโควิดก็มาอีกแล้วเนาะ จะอีได้ไปค่ายเล็กบ่ฮู้
แล้วแต่ทางการเพิ่นครับ เพิ่นสั่งจั่งใดก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น เพิ่นล็อกดาวน์บ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หาขดเคียๆกินผักกินหญ้าไป <laughs> ซ้ำโควิดออก บ่ได้ผลแต่เราเนาะเป็นทั่วโลกครับ ทำใจคือว่านั่นล่ะ
เอาเด้
ต้องทำใจครับ มันก็คือว่าล่ะบ่แม่นเป็นแต่เราเนาะ เฮ็ดจั่งใด เป็นทั่วโลกครับ บ้านอื่นเมืองอื่นมันก็เป็น ผู้ลางคนบัดสิถามว่าลูกเต้าไปไสเบิดคือมีแต่สองเฒ่ากินข้าว <laughs> ผู้หนึ่งเขาก็เฮ็ดการบ้านครับ
สุกขี้มูกตัง
ผู้หนึ่ง กินเผ็ดเนาะ <laughs> ตำบักหุ่งเผ็ดขอโทษหลายๆครับ อาจสิมีเสียงอันนี้แหน่จักหน่อยบ่สุภาพเนาะ ผู้หนึ่งก็ไปช่วยงานหมู่ครับ ก็เลย เหลือสองเฒ่ากินข้าวนำกันอยู่นี่สิล่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง
หมู่กินเผ็ดจนปากเว่อ แต่พบกินเผ็ดถึงกินถึงอันนี้ <laughs> เพื่อน
เผ็ดหลายขี้มูกย้อย <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอ้อยสดแต่อัน ต้มปลาอันคอหรือปลาซ่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆอันนี้ลาบหมู อันนี้ลาบหมูกับลูกสายเขาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอันนี้ลาบหมูลูกสายเฮ็ดจ้ะ อย่าเพิ่นใส่พริกเดี๋ยวอ้อยกินบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวอ้อยเลยกินแต่ต้มปลาจ้ะ
ต้มปลาก็ต้องแยกเลยครับ <laughs> อันนี้ใส่พริก อันนี้บ่ใส่พริก <laughs> ครับยายอ้อยกินนำบ่ได้
จ้าวันนี้แล้วเนาะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็กินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะก็มีต้มปลาค่อหรือปลาซ่อนนะคะ แล้วก็ตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่งใส่บักกอกของตาภพ อันนี้ก็ลาบหมูของลูกจ้ะ จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆตาภพจะห่อลาบหมูให้มึง
ห่อลาบหมูก่อนครับ
<laughs> โอ้ <laughs> คำใหญ่ตาภพ ตาภพผู้ใหญ่ก็กินคำใหญ่เนาะ
กินจั่งซี้ค่อยแซ่บครับ
เข้าปากลมบ่เนาะวันนี้เพื่อนๆ <laughs> จ้า วันนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแลงต้มปลาค่อ